ว่าหนิต้องเอาอ่าสบายดีพี่น้องวัอนี้หันเมี่ยงเลยหันเมี่ยงหันเมี่ยงหันเมี่ยงหลายคนกินซุ้มกันวัอนี้แซ่บมากโอ้ยด้วยครับมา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 เป็นหันเมี่ยงหันเมี่ยงใส่ใจหมูบุปผาแซ่บหลายแซ่บหลายหันเมี่ยงบ้านเราอ่ามีมะควาย ก้ยยังปะก้อยแกนก้กนเนาะเห็นฟองละลิ่มแบบมัน hmm. ผักใบมันต้นเปองูต้องไป่วนห่วงพี่กูแนะนำพวกเพชรนี่ได้หลายมิดนนแม่เต็มเหรอครับ ุดเฟืองนี่ใส่ไปหน่อยเลยปะเสตจีกันเลยเนาะมามาพี่น้องโอ้ยชุ่มอมตัวบอกเจ้ยประแดกประแดกบ้านเฮา่สายล เฮ้ยใ้น้ำตาลน้มันเยอะมากคุณอไมแม่ดั่อยู่โจ๊ะตัวนี้น้องมันคุ้งไหลเขาออกอันนี้ข้าทรงเป็นยังไงอาหารต้องคงกินแต่วเขาสร้างเดี๋ยวเราเขามาเราสร้างหยุเราเขามาได้จุดแต่้องเมืองขอมนาี่บเอเ่มาบริบาลบริบาลเดี๋้างีบ้านเดี๋ยวบ้านบ้นมีบัตร คปไลน้พี่น้องเนาะท่าน้จ้าเอาลงทานใดแล้รกันปลาลงทานใดแล้วมันท้านานบัวนี่ป้าลงแล้วมันนั้นทานใดทันแต่งจืบืนมือยืดไปเะเย่ะเหม่แกันมกุมกันเนาะพี่น้องเนาะเข่าเครื่องตันี่คือยงที่แบ่งที่เปะส15ินี่ไ่ได้ไปลงเลยวาโอ้แซบเนาะแซบหลายแซบบหลายพี่น้องแซบหลนยืนยืนอะ ăn khò thịt lạ. <laughs> nói mà. Không <laughs> cắt. <Mà> <laughs> เนี่ก็ใส่เนี่ยเ่ก็ะสานลอยกดนั่นเจ้จำกว่าับนียนี่บริยุ่งเหินยุ่ของเรางการมันเอยกองเลยไหมบตกลงห้าสิบริ่งรนี่เขาอะไยไวิธีหา็ฮงบอย

ก็คืออะไรเองกินด,ด้นะ <c oughs> อขักสุดนี่นะขักสุดถึงแบบอะเข้าปากเลยนี่ออกจดกบองอ้าววันนี้ก็น่าพ่นอนะ้องเนาะขอบขอบใจที่มาติดตามรับชมไฟมักกระเบิงไฟบุกมักกระบูเบิงเนากกะบัวนะบ้าก,กันเนาะอันนี้เลยขอบขอบใจ